แนวทางการตรวจซ่อมตรวจเช็ค ปรีแอมป์ MAGNET PR เจ็ด นะครับตัวนี้ลูกค้าส่งมาตรวจซ่อมตรวจเช็ค อาการเสียก็คือไม่ดังเครื่องไม่ทำงานนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เครื่องเก็บนานนะครับ ไม่ค่อยเอามาใช้งานนะครับ มันก็จะมีปัญหาตัวนี้นะครับ ตัว ไอ ซี ตัวนี้เสียนะครับ เป็นตัวควบคุมรีเลย์ตัวนี้นะครับ เป็นรีเลย์ muting นะครับ เป็นภาค muting นั่นเองนะครับ เสียเปลี่ยนก็ใช้ได้รีเลย์ต่อปุ๊บนะครับ ทุกอย่างใช้ได้ล้างสวิตช์อะไรต่างๆ ก็ดังข้างเดียวนะครับ เครื่องดังข้างเดียวเสร็จปุ๊บ ก็ต้องมาเช็คตัว network เลยนะครับ network ตัวนี้เสียเก่งมากนะครับ ดี พี ศูนย์ สอง เอ นี่นะครับ เสียเก่งมาก ให้ถอดกล่อง network ออกมาแบบนี้เลยนะครับ เราถอดออกมานะครับ แล้วก็ซ่อมภายในของเขานะครับ ตัวกล่อง network นะครับ เราก็จะแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ต้องค่อยๆเอาหัวลมร้อนเป่านะ แล้วก็ขูดนะครับ ตัวที่เรซินที่เขาเทไว้นะออกมานะครับ มันก็จะเห็นลายวงจรนะครับ เราก็ต้องบักกีนะครับ ย้ำเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับผม ด้านบนตัว network ก็จะเป็นตัว อาร์ ซี นะฮะ เป็นวงจร network เฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เราก็ทำการย้ำนะ ส่วนใหญ่มันจะหลวมนะ ย้ำย้ำให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราก็ประกอบกลับเข้าไป เอามาใส่ในเครื่องเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ใส่เสร็จปุ๊บนะครับ เครื่องก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ชุดนี้